วิธีการเล่นบทบาท STARVING WOLF หรือมนุษย์หมาป่าผู้หิวโหย ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro มนุษย์หมาป่าผู้หิวโหย เป็นฝ่ายมนุษย์หมาป่า ทุกๆคืน มนุษย์หมาป่าผู้หิวโหย จะลืมตาตื่น และเลือกเป้าหมายพร้อมกับมนุษย์หมาป่าตัวอื่นๆ แต่มีเงื่อนไขว่า ถ้าในช่วงเช้าไม่เกิดการโหวตกำจัดของคนในหมู่บ้าน ในคืนนั้นมนุษย์หมาป่าผู้หิวโหยจะได้ลืมตาอีกครั้ง เพียงคนเดียว และเลือกเป้าหมายในการกำจัดเพิ่มได้อีก1คน แต่จะเลือกได้แค่ผู้เล่นที่อยู่ทางด้านซ้าย หรืออยู่ทางด้านขวาของเป้าหมายที่มนุษย์หมาป่าทั้งฝูงเลือก และนี่คือบทบาทมนุษย์หมาป่าผู้หิวโหยในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Pro ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ